สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนกระถางนะครับ เปลี่ยนกระถางเจ้า หมากใบเมเปิ้ลนะครับ หมากเมเปิ้ลนะครับ หมากใบเมเปิ้ลที่ผมชำไว้ เมื่อกลางเดือนที่แล้วนะครับ กลางเดือนที่แล้วที่ได้ต้นจาก ไปขอต้นจากรุ่นน้องที่ทำงานมาแล้วชำไว้ มันจะมีแค่ขุยมะพร้าว ตอนนี้ก็จะมาเปลี่ยนกระถางใส่ดินปลูกนะครับ เปลี่ยนกระถางใส่ดินปลูกเพื่อหมักให้เขามีต้นที่ใหญ่ขึ้นนะครับ วันนี้จะเปลี่ยนกระถางให้เฉยนะครับเพื่อนๆ เพิ่มดินให้เขาจะได้มีสารอาหารมากขึ้นแล้วต้นโตขึ้นนะครับ มาครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ชำครั้งที่แล้วมีแต่ขุยมะพร้าวนะครับ วันนี้เราก็จะมาเพิ่มสารอาหารให้เขาดูนะครับ ดูรากเยอะหรือยัง ที่จริงก็มีดินปลูกอยู่นะครับ โอ้ รากเยอะเลย โอ้ จริงๆก็มีสารอาหารอยู่แล้วนะครับ ไม่เป็นไร เรามาเปลี่ยนอัพไซส์กระถางให้โตขึ้นนะครับ เนี่ยครับ เป็นไรครับ เรามาดูระบบรากกันก่อน โชว์รากได้ไหม จะเล่นในแบบไหนทรงไหนนะครับ เป็นรากรอบก็อาจจะสวยครับ แต่ว่ามันก็รากเขาอยู่คนละระดับกันนะครับ แบบนี้ ปัญหา หรือปัญหาสำคัญ โจทย์ท้าทายเราทำยังไง ให้รากเขาอยู่ในระดับเดียวกันได้นะครับ ยากนะครับ <laughs> สำหรับมือใหม่อย่างผม จะลองดูครับ เขี่ยดูก่อน โอ้ มันมีที่จริงมันมีรากหนึ่งนะครับ ที่งอมาเนี่ย รากนี้เขาน่าจะมาในทิศทางนี้ มันจะสวย ตอนนี้ถ้าทำได้ก็คือเลี้ยงไปก่อนครับ เลี้ยงไปก่อน เนี่ยรากนี้เขางอพับมาจากฝั่งนี้ เราไม่ได้ดูตั้งแต่แรกนะครับ ถ้าจะตัดตรงนี้ให้ราก มันก็จะได้แค่รากเส้นนี้ ทำยังไงเราจะชูรากได้นะครับ เนี่ยรากฝอยเยอะทีเดียวครับ ในครั้งที่แล้วผมก็ตัดออกนะครับเนี่ย จำได้ว่าตัดต้นออก ปัญหาไม่เป็นไรครับ ถ้ารากมันอยู่ข้างบนเยอะกว่าข้างล่าง เราก็จะตัดรากข้างบนออกนะครับ ตัดรากข้างบนออกแล้วมาเล่นข้างล่างเอานะครับ ตัดรากข้างบนออกแล้วมาเล่นข้างล่างเอาครับ คิดแล้วทำเลยครับ เนี่ยครับ ตัดเลยครับ เพื่อเบรกราก เหมือนผมจะไปทำรากเขาหัก เสียดาย เสียดาย นี่นะครับ ตัดรากไป รากนี้เป็นรากที่งอมา ไม่เป็นไร ตัดครับ เริ่มเลี้ยงรากเข้าใหม่เลยนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ เลี้ยงรากใหม่เลยครับ ผมจะเลี้ยงรากโซนข้างล่างใหม่เลยนะครับ ต้นก็จะเป็นตะปุ่มตะป่ำไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เนี่ยนะครับ มันต้องตัด รากข้างบนนี้มันโตแล้วนะครับ จะเบรกไว้ให้เข้ามาแตก ให้รากข้างล่างนะครับ เบรกหมดเลยครับ เรียกรากโตๆที่อยู่ข้างบน เพราะว่ารากไม่สม่ำเสมอกัน ไม่สม่ำเสมอในที่นี้คือความสูงระดับของรากนะครับ แล้วเราก็มาจัดเอารากข้างล่างนี้ใหม่นะครับ เขาจะมีความสม่ำเสมอกันมากกว่านะครับ มันเป็นอีกวิธีหนึ่งครับ คือเราตัดรากข้างบนที่มันโตออกไปปุ๊บเนี่ย เป็นการเบรกตัวเขาเองที่เขาจะโตมากกว่านี้ เพื่อให้เขามาโตในรากข้างล่าง รากฝอยข้างล่างนะครับ มันก็จะสม่ำเสมอ ก็จะสวยนะครับทีนี้ ไหนๆ อันนี้ตัดออกได้นะครับเพื่อนๆ ตอนแรกว่าจะเปลี่ยนกระถางใหม่ ทีนี้เป็นมาจัดรากดีกว่านะครับ เอาเป็นว่ามาจัดรากใหม่นะครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว กระถางที่เราจะเปลี่ยนให้เขานะครับ กระถางที่เราจะเปลี่ยนให้เขา ส่วนดินก็จะเป็นดินเดิมไปก่อนนะครับ เพราะว่าเขาก็มีสารอาหาร ดินข้างบนที่ล่อรากจะเป็นดินเดิมนะครับ ดินเดิมผสมกับขุยมะพร้าวสับนะครับ เพราะว่าข้างล่างเราใส่ดินปลูกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเอาดินก่อนนะครับ ตัวนี้พลาสติกโฟมที่เรากันไว้ ที่จริงตัวนี้ทำไว้ชำไม้นะครับ มันเหลือก็มาจัดราก นี่ครับ จัดรากแล้วก็กางรากเข้าแบบนี้นะครับเพื่อนๆ กางรากออกเลยครับ เราจะทำหมากเมเปิลรากรอบแล้วนะครับ จัดรากครั้งแรกถือว่าเป็นการจัดรากครั้งแรกไปเลยนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ ตอนแรกรากเขาไม่สวย เขามีรากข้างบนที่โต ถ้าเรามองออกนะครับ ว่าเราจะเล่นแบบไหน มันก็เราสามารถจัดการได้นะครับว่า จัดการกับปัญหาได้ว่าเราต้องทำแบบไหนนะครับ มันไม่ยากครับ รู้จักแก้ปัญหา รู้จักว่าจะเล่นไม้แบบไหนหน้าไม้ยังไงนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจัดรากรอบแรกไปก่อนแล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นการเอามาจัดรากเลยครับ นะครับ เขาก็จะมีรากที่มันค่อยๆกันนะครับ รากที่ค่อยๆกันแล้วก็ค่อยๆดึงออกมา จริงๆต้องเอาเหล็ก เอาตะเกียบหรือเหล็กอะไรแหลมๆนะครับ จัดง่ายๆเนี่ยอย่างรากฝั่งนี้มาตรงนี้ ดึงไปดึงไป ยุงเริ่มมาแล้วครับ ยุงเริ่มมาแล้ว <coughs> วันนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ รากรอบแรก แล้วก็ดินกลบเลยครับ ขออนุญาตใช้มือเลยนะครับ เนี่ยเป็นดินเก่า ผมถึงบอกว่าดินเก่านะครับ ที่ผมเปลี่ยนจากกระถางไม้ใบพวกไม้ประดับที่ผมปลูกอยู่ เราสามารถเอามาใช้ได้ นี่ครับ กิ่งพวกนี้เราจะยังไม่คัดกิ่งนะครับ ยังไม่คัดกิ่ง วันนี้ถือว่าคัดรากไปก่อนครับวันนี้ ถือว่าคัดรากเข้าไปก่อน กดลงไปนะครับ กดลงไป กดลงไปแน่นๆครับ แล้วก็เอาดินใส่อีกนะครับ ที่จริงก็ คิดว่าจะเล่นเป็นต้นเอี้ยวนะครับเนี่ยมองเห็นแล้ว นะครับ แต่มันต้องใช้อุปกรณ์ อันนี้จะยังปล่อยไว้ก่อน นะครับ ที่จริงเราก็เบรกได้แล้วนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะเบรกข้างล่างนี้เลย ละกัน นะครับวันนี้ จะเบรกต้นนี้เลยครับ นะครับ ปล่อยฟอร์มเล่นกิ่งล่างนะครับ ผมอาจจะเล่นกิ่งนี้กับกิ่งนี้นะครับ สองกิ่งนี้ นี่เป็นกิ่งที่ กิ่งนี้อาจจะเป็นกิ่งหนึ่ง โอ้แต่มันก็ต้องใช้ เวลา นะครับกว่าจะเลี้ยง เดี๋ยวเลี้ยงไปก่อนครับให้เขาโต กิ่งเขาโตก่อน เดี๋ยวเราค่อยมา ดูอีกทีนะครับว่ามันจะเป็นไปในลักษณะไหน นะครับเพื่อนๆ นะครับ ต้นหมากใบเมเปิ้ลนะครับ วันนี้เราก็มาจัดราก เปลี่ยนกระถางจัดรากไปในตัวนะครับ เปลี่ยนกระถางและจัดรากไปในตัว เดี๋ยว วันนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปหน้ามาติดตามชมกันใหม่ครับ ขอบคุณครับผม